นี่คือ 5 บทเรียนชีวิตจากทฤษฎีดินสอค่ะ 1. ดินสอต้องเหลาให้แหลมอยู่เสมอ คนที่จะประสบความสำเร็จต้องเป็นคนขยันหาความรู้ใส่ตัวเองอยู่เสมอ ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ความรู้ที่มีในวันนี้อาจกลายเป็นสิ่งไร้ค่าในอนาคต หากเราไม่รู้จักขวนขวายหาความรู้ เราก็ไม่ต่างอะไรกับดินสอที่มันทื่อๆค่ะ คงไม่มีใครอยากจะใช้ชีวิตเหมือนดินสอที่ไม่มีความรู้หรอกนะคะ 2. ดินสอต้องตรงไม่คดงอ คุณเคยสังเกตไหมล่ะคะว่า ดินสอทุกอันเนี่ยจะอยู่ในรูปทรงตรง เพื่อให้จับถนัดมือ ชีวิตคนเราก็เช่นกันค่ะ เราต้องยึดถือความซื่อสัตย์สุจริตทั้งต่อตนเองและผู้อื่น หากวันนี้คุณยังซื่อสัตย์กับตัวเองไม่ได้ แล้วคุณจะไปซื่อสัตย์กับคนอื่น ๆ ได้ยังไงอะคะ 3. ดินสอเมื่อเขียนผิดก็ลบได้ เวลาเราเขียนอะไรสักอย่างแล้วเราพบว่าเราเขียนผิดก็แค่พลิกดินสออีกด้านหนึ่งซึ่งปกติมันก็คือยางลบที่ติดไว้นะคะ สิ่งนี้ก็เป็นเครื่องเตือนใจเราค่ะว่า คนเราทำผิดกันได้ แต่ผิดแล้วก็ต้องรู้จักแก้ไขด้วยค่ะ ไม่ใช่ผิดซ้ำซากในเรื่องเดิม 4. ดินสอแม้ไม่ชัดเจนแต่จริงใจนะจ๊ะ ดินสอเมื่อเริ่มเขียนเนี่ยอาจดูแบบทำไมเธอไม่ชัดเจนดูไม่ค่อยคมชัดใช่ไหมไม่เหมือนปากกา ก็เหมือนชีวิตของเราอะค่ะ แรกๆเนี่ยเราก็ต้องลองผิดลองถูก ให้ได้ลองขีดเขียนก่อนลองวาดก่อนร่างเอาไว้ก่อนเหมือนชีวิตของเราค่ะ แต่เมื่อไรที่ดินสอค้นหาทางของตัวเองเจอ จากดินสอที่ดูเหมือนไม่ชัดเจน ก็สามารถเขียนเน้นจนเข้ม ชัดเจนไม่น้อยไปกว่าปากกาเลย และข้อที่ 5 ดินสอถ้าไม่ใช้ก็ไม่เกิดประโยชน์ ถ้าเราวางดินสออยู่เฉยๆ ย่อมไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ จนกว่าจะมีใครสักคนหยิบมันขึ้นมาขีดขีดเขียนเขียนความสำเร็จก็เช่นกันค่ะ ถ้าคุณไม่เริ่มทำสักที แล้วมัวแต่รอทุกอย่างให้มันพร้อม ความสำเร็จจะไม่เกิดขึ้นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากทำอะไรทำสักค่ะ ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ค่ะ เวลาที่ดีที่สุดคือเวลาไหนคะ เวลานี้ค่ะ ใครที่ฟังคลิปนี้จบพูดเตือนสติตัวเองพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้เลยค่ะ เวลาที่ดีที่สุดคือเวลานี้